เบื้องหลังลายกีต้าร์ศิลปินต่างๆ แล้วมาอยู่เบื้องหน้าออกเทปมีใครบ้างครับพี่ปอน
เออ มันจะมีสองแบบ คือบางคนเขาอยู่เบื้องหน้าก่อน แล้วเขาก็ค่อยไปอยู่ข้างหลัง <laughs> อ่ะอย่างอย่าง อย่างใครดีล่ะ คือศิลปินที่แบบออกมาอยู่ข้างหน้า แล้วก็แบบมีผลงานที่คนชอบแล้วนะครับ ก็อาจจะมีคนชวนเขาไปทำเบื้องหลัง อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เยอะไปหมด อืม แต่ว่าคนที่ทำเบื้องหลังก่อนแล้วมาออกมาข้างหน้าทีหลังเนี่ย นึกออกคนหนึ่งคือพี่แมวจิรศักดิ์นี่ไง เออ แกเล่นเบื้องหลังก่อน อืม แล้วมาออกอัลบั้มเป็นศิลปินเนี่ยทีหลัง อืม ใช่แล้ว อย่างผมนี่ผมทำงานแรกคือ feedback มันก็ถือว่าเป็นงานที่ออกมาข้างหน้าเลย เสร็จแล้วก็ถึงได้ไปทำงานเบื้องหลัง ถ้าอย่างพี่โอมชาตรีแกก็ทำวงก่อนใช่ไหม แล้วถึงไปทำงานอัดเสียงทีหลัง
คุณน็อตนะครับ พี่มิคกี้อีกคนครับทำเบื้องหลังด้วยร้องไกด์
ถ้าในกรณีของนักร้องก็มิคกี้ก็เป็นอย่างนั้น โบสุนิตาก็เป็นแบบนั้น ปานธนพรก็เป็นแบบนั้น อืมครับ